สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กนะครับเรียกได้ว่าสะใจสุดๆเลยนะครับเกิดอีหยังขึ้นเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊กสะใจสุดๆหลังเพจที่ตามด่าบอสบิ๊กโดนแฉแบบนี้ FC ลั่นทำแบบนี้มิจฉาชีพชัดๆปาดพี่น้องแม่นเพจใดน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับทาง FC เนาะครับของทางคุณแพรวพราวนะครับก็คือทางยายโอชินนะครับพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เตือนนะครับเพราะว่าเพิ่นโดนเพจนี้ครับเพจที่ตามด่าบอสบิ๊กดีๆนั่นก็คือเพจไปด้วยกันนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ครับบอกว่า ประกาศ FC ที่รักแพรวพราวแสงทองอย่าตกเป็นเหยื่อพวกมิตรนะครับก็คือมิจฉาชีพนั่นแหละครับ เพราะมูข่อยตกมาแล้ว คือคนนั้นเจ้าของเพจไปด้วยกัน โดนไปตามๆกันแฮชแท็กแพรวพราวแสงทองนะครับก็คือว่าง่ายพี่น้องเพิ่นมีการโอนเงินค่ามาลัยนะครับโอนเงินนะครับก็คือค่ากาแฟสั่งซื้อกาแฟสั่งซื้อเสื้อแบบเนี้ยครับพี่น้องโอนไปให้ทางเพจนี่นะครับเอาตรงๆนะครับว่าง่ายๆโดนหลอกเอาเงินครับนะครับผมโอนเงินไปให้เขาแล้วก็บ่ได้ของประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์เตือนประกาศเตือนกันนะครับว่าง่ายๆโดนหลอกนะครับหลังจากนั้นนะครับทางเพจ Lady พรทิพย์เพิ่นก็เลยเอาประเด็นนี้มาโพสต์นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามเพิ่นโพสต์ว่าคนอย่างพวกมึงสมควรแล้วที่โดนหลอกนะครับไม่มีคำปลอบโยนนะครับมีแต่สะใจนะครับเพิ่นบอกว่าสมควรแล้วที่โดนหลอกนะครับรอบตัวมีแต่มิตรที่เขาหลอกให้สนับสนุนกูขำโอนให้อีหนิงอีกเยอะๆนะอีโอชินนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นตามที่โพสต์เลดี้เพิ่นออกมาโพสต์นะครับแล้วนะครับพอ FC เห็นพี่น้องแต่ละท่านนี่เข้าไปคอมเมนต์นะครับไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับไม่มีคำปลอบโยนใดๆนะครับมีแต่สะใจนะครับ FC แต่ละคนก็บอกว่ารุ่นนี้บอกเตือนไปกระซ้ำนั่นละบ่เชื่อดอกนะครับเพิ่นเชื่ออย่างเดียวตั้งแต่มิจฉาชีพกับคอเซ็นเตอร์ว่าซั่นครับพี่น้องผู้ใดเตือนก็บ่ฟังดอกรุ่นนี้นะครับ FC รุ่นเดอะสตาร์ว่าซั่นครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับท่านแรกบอกว่า รุ่นนี้ไม่เชื่ออะไรนอกจากมิจฉาชีพ ห้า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  ว่าซั่นครับพี่น้อง ท่านต่อมาบอกว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็หมายถึงว่า FC นะครับนะครับ FC รุ่นนี้นะครับ บอกว่ารุ่นนี้ไผบอกบ่เชื่อดอก นอกจาก call center บอกนะครับ ให้ call center บอกจังค่อยเชื่อประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า กูว่าแล้วอีเพจนี้มันแปลกๆนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์เพิ่นบอกว่าด่าจนได้ใจติ่ง แล้วโอนเงินให้เขาวัตตีโอ้ยขำนะครับ เพราะว่าเพจนี้ก็ออกมาด่าบอสบิ๊กมันว่าพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าด่าจนได้ใจ FC จนได้ใจติ่งสุดท้ายก็เลยโอนเงินให้เขาประมาณนี้พี่น้อง ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ เพจที่ตามด่าบอสบิ๊กก็คือเพจไปด้วยกันนั่นแหละครับพี่น้อง โดนแฉนะครับนะครับว่ามีการไปหลอกเอาเงิน FC เพราะว่าล่าสุดนะครับเพจเพิ่นนี่บ่มีการเคลื่อนไหวมาแล้วประมาณ สอง อาทิตย์พี่น้องนะครับ จน FC ของทางคุณแพรวพราวได้ออกมาโพสต์เตือนกันว่าโดนเพจนี้หลอกเอาเงินประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ